We were only 11, but acting like grown-ups, like we are in the present. Drinking from
เธอเป็นแฟนไม่รู้ต้องทำคะแนนยังไง ที่รู้ตอนนี้คือรักหมดใจ ทั้งหัวใจให้หมดเลยตอนนี้
อย่าแรมน้ำไม่ได้ ไอ้ยา
ชิมดูมาน้ำโค้กมาน้ำโค้ก
ไม่กินไม่กิน
ชิมดู
ไม่กิน
พี่เนมาน้ำโค้กจริงๆพี่เนทำเลยค่ะ
ไม่กิน ไม่กินไม่กิน ไม่เอาไม่เอา
พี่เน
กินเนี่ยห้ามปฏิเสธชอบปฏิเสธอ่ะ
อ้าวหนูกินให้ดู อร่อย อร่อย
อุ้ย
เอารถขึ้นไปอีกเอารถขึ้นไปอีก
ทุกคนทุกคน เขากินแก้วเดียวกันด้วย
เอากินทอดแก้วบุญเนี่ยฮ่าฮ่าฮ่า กินทอดแก้วบุญนะคะเพราะว่าเต็นหลอดนะคะ
แต่งเลยแต่งเลย
แต่งเลยพี่จอย เฮ้ย
อยากเช่นแต่งเลยแต่งเลย
ผมไม่รู้จะเล่นใครไม่มีคนชงคนชงไปไหน เรียกกำนันไหมทุกคนเรียกกำนันมาไหม จังหวะนี้กำนันต้องมาชงแล้วครับ เอาดิ
ชัด ชัดแล้วไม่ใช่มิตรรักแฟนกิ๊กวะซานอย่าหาทำ
ถ้ามีกิ๊กอะต้องผ่านผมไปก่อนครับ
เฮ้ยทำไม
จริงไม่มีไง
ไม่เกี่ยวกัน
ต้องผ่านพี่ไปก่อนถ้าจะมีอะ
ระดับเนเมีย8แล้ว
ต้องผ่านพี่ไปก่อน
บอ ระดับพี่เนเมีย8นะคะ สวัสดี 12,200 คนนะคะ เอ้ย 20,000 สิ
โอ้20,000แล้วมาบอก10,000
แวบมาอีกแล้วค่ะสวัสดีครับ พี่ยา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 
เฮ้ยคนชงอยู่นี่สวัสดีน้องธัญญานะครับน้องสาวที่น่ารักมากเลย
ขาด
น้องหมาพี่อีกนะที่บ้าน
ซื้อของมาฝากเลยนะคะพี่ยา
สุดยอดครับนั่ง
ไม่เอาครับ โอ้ยเนาะ พี่เนตดจริงๆนะคะตดเหม็นด้วยค่ะเมื่อกี้
เนี่ยน้ำไม่อาบยังกินมาม่าอีกครับ เอาแมสออกอะ
อะไร
ถ่ายงานคู่กันแล้วไม่เป็นไรเอาเขาจะได้เห็นความสวย
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เขาจะได้รู้ว่าแฟนพี่น่ารัก
แฟนอะไรไม่ใช่แฟนห่วย <laughs> พี่เน่หาแต่เรื่อง